มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป Oh, no แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจ ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
ค่ะผอก็ยินดีด้วยกับน้องขวัญนะคะ ซึ่งผอก็เห็นมาตั้งแต่ผอย้ายมาอยู่ที่นี่นะ ก็เป็นเด็กที่มีความตั้งใจแล้วก็ขยันขันแข็งนะคะ ในครั้งนี้ก็ต้องขอยินดีด้วยในการเริ่มต้นชีวิตข้าราชการนะคะ แล้วก็ขอให้ เป็นข้าราชการที่ดีตลอดไป
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง
น้องขวัญขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ส่งน้องขวัญถึงฝั่งแล้วนะ
คำพูดนับร้อยพัน
ที่เหลือนะน้องขวัญขอให้เป็น
ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไห
ข้าราชการที่ดีนะคะพัฒนาตัวเองให้ดีนะคะ
ร
ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในทางการงานและชีวิตครอบครัวค่ะ
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ขอแสดงความยินดี
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสอง
น้องขวัญด้วยนะครับ
น้องขวัญยินดีด้วยนะคะ
เรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่
ยินดีด้วย
น้องขวัญยินดีด้วยนะจ๊ะ
กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ
ยินดีด้วยนะคะ
ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี
Hello น้องขวัญครับ
้
Congratulations for your first step success.
No เธอและ ฉั
Welcome to S S P and looking forward to working with you.
น จับมือเคียง กัน
Good luck.
นับจากนี
ยินดี้ด้วยนะ
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี
พี่ ขวั ญ
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน